ก๋วยเตี๋ยวที่นี่นะคะก็จะเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวเมืองอะนะคะจะไม่ได้เป็นแบบตุ๋นยาจีนหรือว่าอะไรเหมือนเหมือนข้างนอกเขานะคะแล้วก็จะมีสูตรของเราเองเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าถ้ากินจากที่นี่ก็คือจะไม่เหมือนที่อื่นรสชาติของเราเนี่ยก็จะออกเป็น basic กลางๆนะคะทุกอย่างเนี่ยคือให้ลูกค้าบริการตัวเองหรือว่าให้เติมเองหลังจากที่รับจากเราไปชูรสน้ำปลาหรือว่าเป็นเครื่องปรุงพริกไทยซีอิ๊วดำอย่างเงี้ยค่ะกระเทียมผักชีทุกคนสามารถเติมเองได้ค่ะชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรก็สามารถ decorate ได้เลยค่ะค่ะ สวัสดีค่ะชื่อกิฟนะคะเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเก่งกิ๊ฟบ้านน้อยซอยลึกค่ะ ร้านนี้เริ่มมาจากการเปิดในครอบครัวเล็กๆอะนะคะก็ช่วยกันระหว่างพี่กับน้องพี่ก็คือเก่งแล้วก็กิฟนี่เป็นน้องนะคะช่วยกันทำมาตั้งแต่แรกค่ะตอนนี้เปิดเข้าสู่ปีที่สิบสองแล้วค่ะ ตอนแรกอะค่ะก็คือ มีขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างนอกอยู่แล้วค่ะร้านแรกอยู่ข้างนอกแต่พอกลับมาขายที่ร้านก็คือเพิ่มเมนูขึ้นมาอีกหลายๆอย่างอะค่ะเมื่อก่อนก็คือเป็นขายก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วมาตั้งแต่แรกอะค่ะ ก๋วยเตี๋ยวที่นี่นะคะก็จะเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวเมืองอะนะคะจะไม่ได้เป็นแบบตุ๋นยาจีนหรือว่าอะไรเหมือนเหมือนข้างนอกเขานะคะแล้วก็จะมีสูตรของเราเองเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าถ้ากินจากที่นี่ก็คือจะไม่เหมือนที่อื่นแล้วก็เมนูของเรามีให้เลือกเองด้วยว่าจะใส่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราสามารถเลือกคัดสรรได้ตัวเองเลยค่ะว่าชอบอันนี้อยากทานอันนี้นะอันนี้เอาไปผสมกับอันนี้คือสามารถสนุกด้วยตัวเองได้ค่ะ เมนูนะคะจะมีหลายอย่างนะให้เลือกนะคะมีหมูเป็ดไก่เนื้อคากิ นะคะของทานเล่นก็จะมีมากมายเลยค่ะจะมีไส้ทอดเกี๊ยวทอดเอ่อลูกชิ้นทอดป๊อปคอร์นขนมต่างๆเงี้ยค่ะแล้วก็น้ำหวานค่ะ ถ้าถามว่า signature คืออะไรใช่ไหมคะถามว่าขายดีกว่าแค่นั้นเองดีกว่าเพราะว่าทุกอย่างก็ขายแบบรวมๆกันหมดขายดีเหมือนกันหมดนะคะถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นเมนูคากิเพราะว่าจะเป็นเมนูที่จะมีประจำแค่เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็นักขัตฤกษ์นะคะส่วนรองลงมาเลยก็จะเป็นเมนูเนื้อค่ะของที่นี่นะคะค่ะนอกนั้นก็จะขายเป็นพื้นฐานเพราะว่ารวมทุกอย่างได้หมดค่ะ ราคาตอนนี้จะมีอยู่ที่สามสิบห้า สี่สิบห้าแล้วก็หกสิบค่ะมีสามราคาค่ะ แล้วแต่วัตถุดิบที่เลือกใส่อีกทีนึงอะนะคะว่าว่าจะเราจะเลือกอะไรบ้างอะค่ะ ถ้าคนไม่เคยมานะคะตั้งต้นก็คือจะมาแถววัดพระธาตุดอยคำนะคะร้านจะอยู่ซอยตรงข้ามทางขึ้นวัดนะคะขับมาหกร้อยเมตรร้านอยู่ซ้ายมือเลยค่ะร้านเปิดตั้งแต่ช่วงเวลาแปดโมงเช้าจนถึงบ่ายสองนะคะส่วนวันหยุดร้านนี้จะไม่ตรงกันนะคะสามารถติดตามได้ในเพจก๋วยเตี๋ยวเก่งกิ๊ฟบ้านน้อยซอยลึกเชียงใหม่ค่ะถ้าใครสนใจที่อยากจะมาทานก็สามารถ มาทานได้ที่ร้านนะคะเชิญชวนเลยค่ะ